พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
รูปแบบ
ก็วันนี้
มัน
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ตอบรับคำเชิญของสภาอุตสาหกรรมนะครับ
ก็
ในการแถลงข่าวนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์นะครับ งานพาแลงปี 2567 นะครับ ซึ่งสภาอุตสาหกรรมร่วมกับสำนักงานจังหวัดนะครับ ในการจัดงานในปีนี้นะครับ ซึ่งรวมทั้งเทศบาลนะครับสำนักงานเทศบาล
รูปแบบก็ไม่ได้
เมืองนครพนมนะครับก็
รูปแบบคนละรูปแบบ แต่
ร่วมกับททท.นะครับ
มีแค่
เป็น 4 หน่วยงานหลักนะครับที่
ที่ขนาด แต่ว่าการนำเสนอ
ทำการจัดงานพาแลงนะครับซึ่ง
อย่างเงี้ย ร่วมกันแต่ว่า
เราจะขอใช้คำว่าตุ้มโฮมพาแลงนะครับ
เนี่ย
เป็นการตุ้มโฮมของทั้ง คนในจังหวัดนครพนมนะครับ และนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเข้ามาร่วมงานพาแลงในปี 67 ที่เราเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ หลักนะครับ งานตุ้มโฮมเนี่ยจะจัดในวันที่ 17 ตุลาคม 2567 นะครับ ซึ่งตรงกับวันออกพรรษาพอดีนะครับ ซึ่งจะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเรานะครับ และยังมีพิธีไหลเรือไฟที่เรือประกวดทั้ง 12 ลำของจังหวัดเนี่ยจะไหลในวันงานนะครับ เพื่อทำการโชว์ให้พี่น้องประชาชนที่เข้านักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมได้รับชมความยิ่งใหญ่ของพิธีแห่เรือไฟของจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งคาดว่านักท่องเที่ยวในปีนี้นะครับ จะมีปริมาณสูงกว่าปีก่อนนะครับ เนื่องจากปีก่อนๆเนี่ยหลายๆท่านมาแล้วเกิดความประทับใจนะครับ ในส่วนตัวผมที่ได้รับข่าวสารจากเพื่อนฝูงที่เขาเข้ามาเยี่ยมชมในจังหวัดนครพนมเองก็ดีในงานไหลเรือไฟเองก็ดีเขามีความประทับใจนะครับ และคาดว่าปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวจะสูงกว่าปีก่อนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางเราเองนะครับก็เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานตุ้มโฮมพาแลงในปีนี้นะครับ เราก็เลยคิดว่าเป็นการดีที่เราจะนำเสนอขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม โบราณของบ้านเรานะครับ ซึ่งปีนี้เราจะทำการนะครับ ไหลเรือไฟโบราณนะครับ เรือไฟโบราณของขนบธรรมเนียมนครพนมเองนะครับ แต่เดิมทีนะครับก็ใช้ ตัวต้นกล้วยนะครับ โดยการฉลุลายสวยงามนะครับ และใช้ไม้ไผ่เป็นทุ่นไม้นะครับ และก็มีการประดับไฟบนเรือที่ทำโดยต้นกล้วยเนี่ย โดยการแห่แล้วก็ไปไหลลงในแม่น้ำโขงนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นการขอขมาพระแม่คงคานะครับ เป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพญานาค ซึ่งเรามีความเชื่อในเรื่อง องค์พญานาคที่ปกปักรักษานะครับ พี่น้องชาวนครพนมและผู้ที่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ อีกทั้งนะครับเป็นการสักการะ บูชา องค์พระพุทธเจ้านะครับ โดยที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปแสดงธรรมพุทธคุณของ องค์พระพุทธเจ้านะครับ โดยการ ที่เราไหลเรือไฟเพื่อระลึกถึงนะครับ และเป็นการสักการะบูชานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยพระพุทธบาทที่อยู่บริเวณบ้านเวินพระบาทนะครับ เวินป่านะครับ ซึ่งท่าอุเทนนะฮะที่เรามีความเชื่อแต่ดั้งเดิมนะครับ สมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาแสดงธรรมเผยแพร่พุทธศาสนาในพื้นที่บริเวณนี้ จนกระทั่งท่านไปถึงบริเวณภูบังพานะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมณปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ก็เป็นพิธีไหลเรือไฟเพื่อเป็นการสักการะบูชา คุณที่พระพุทธเจ้าได้มีเมตตาต่อ ประชาผู้คนนะครับในการแสดงธรรมเผยแพร่พุทธศาสนา ซึ่งขนบธรรมเนียมที่ผ่านมานะฮะด้วยความเชื่อหลากหลายนะฮะก็ทำให้การไหลเรือไฟเนี่ยมีวิวัฒนาการตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีที่เป็นคุ้มแต่ละคุ้มมาทำเรือไฟ แต่ละคุ้มแล้วแห่ไปไหลเรือไฟเพื่อเป็นการสักการะบูชาตามความเชื่อนะครับ จนวิวัฒนาการมาถึงการทำเรือไฟลำใหญ่ ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะนะครับ ซึ่งปีนี้งานตุ้มโฮมพาแลงเราจะ นำขนบธรรมเนียมโบราณนะครับ มาแสดงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมงานตุ้มโฮมพาแลงได้สัมผัสถึงพิธีโบราณของเรานะครับ โดยเราจะมีการแห่ขบวนนะครับ แห่ขบวนเรือไฟโบราณนะครับ ซึ่งการระยะแห่ไปไกลครับจากบ้านอาคาร300 ปีนะครับ ไปจนถึงบริเวณพิธีงานซึ่งอยู่บริเวณลานประดับบนฟ้านะครับ ก็จะมีแห่ เครื่องสักการะพร้อมกับเรือไฟโบราณเข้าไปในประรำพิธีนะครับ และก็จะมีการตั้งโต๊ะบวงสรวงนะครับ ซึ่งเป็นการบวงสรวงทางพระแม่คงคาพญานาคและการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองรวมไปถึงพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพิธีที่ ตามขนบธรรมเนียมดั้งเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้ทางเรานะฮะก็ คิดว่าเราจะมีการตั้งขบวนโดยใช้ผู้ร่วมขบวนร่วม100ชีวิตนะครับ โดยจะมีการนำเครื่องสักการะบูชานะครับ ก็เป็นเครื่องบายศรีที่จะตั้งอยู่บนโต๊ะพิธีบวงสรวงเนี่ยนำไปแห่นะครับ ซึ่ง จะใช้เวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับ ในการตั้งขบวนแห่ตัว 16.30 นี่ก็จะเริ่มตั้งขบวนนะฮะ 5 โมงนี้จะเป็นการแห่ตัวเรือไฟโบราณเข้าไปในพิธีบวงสรวงนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ร่วมประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรก ที่เราจัดให้มีขบวนแห่เรือไฟโบราณ เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตดั้งเดิมให้ ชาวนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศได้รับทราบนะครับ ว่าขนบโบราณจริงๆแล้วบ้านเรามีมาอย่างนี้นะครับ จนณปัจจุบันที่วิวัฒนาการเปลี่ยนไป มาเป็นเรือลำใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ร่วมพิธีบวงสรวงซึ่งถือว่าเป็นพิธีสำคัญ